ราศีสิงห์ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฟ้าเปิดทางให้รวย วาจาเรียกทรัพย์ เสน่ห์ล้น ช่วงนี้ต้องระวังให้มากค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Happiness Channel ด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับชาวราศีสิงห์ทุกท่านค่ะ เพราะว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยาเป็นต้นไป ถือว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ที่ดวงชะตาของคุณจะดวงเปิด ดวงปัง โชคลาภความสำเร็จที่เคยหายไป จากชีวิตกำลังจะหมุน วนกลับมาเป็นของคุณอีกแล้วค่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่า ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงิน และดาวเจ้าเรือนลาภะของชาวราศีสิงห์นั้น กำลังจะย้ายออกจากตำแหน่งวินาศได้สักที จากนี้ต่อไปถือว่าจะเป็นช่วงเวลาแห่งการตั้งหลัก เริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งแล้วนะคะ หลังจากที่เคยเหนื่อย เคยหนัก หลังจากนี้ต้องเจอกับความผิดหวัง ความวินาศเสียหาย ในเรื่องของการเงิน ผลประโยชน์บางคนก็ถูกหลอกถูกโกง ถูกเอารัดเอาเปรียบมาโดยตลอด และกันยายนนี้ก็นับได้ว่า เจ้าดวงชะตาจะพ้นเคราะห์พ้นภัย ทางการเงิน เรียกว่าโชคลาภ ความดวงดีก็จะกลับมาโดดเด่น จะเข้ามาให้เจ้าชะตาได้รับจับต้องมากขึ้น ส่วนดาวอาทิตย์ ดาวประจำตัว ดาววาสนาของคุณ จะโคจรมั่นคงเป็นเกษตราธิบดีไปจนถึงวันที่ สิบหก กันยายน และตรงนี้ก็จะช่วยส่งผลให้พลังงานชีวิตของคุณจะแข็งแรงมากขึ้นเรื่อยๆ เรียกว่าชาวราศีสิงห์ก็จะมีความกล้า มีความมั่นใจ แต่บางทีก็ต้องระวังเช่นกัน การที่มีอะไรมากเกินไป ก็จะส่งผลให้ช่วงนี้ อยู่ๆเราก็จะเป็นคนที่ไม่ยอม อ่อนข้อให้กับใครเพื่อที่จะรักษาผลประโยชน์ของตัวเอง และตรงนี้ถ้าเป็นสิ่งที่ทำให้ชาวราศีสิงห์อาจจะดูไม่ค่อยน่ารักในสายตาคนอื่นก็ได้ แล้วก็อย่าลืมในช่วงครึ่งเดือนแรกนั้น คุณจะต้องทนรับแรงกดดันจากดาวเสาร์ที่กำลังโคจรเล็งลัคนาเกิด และอาจจะทำให้ในหลายคนต้องมีโอกาสไปเจอกับอุปสรรคศัตรู ต้องไปเจอกับคนที่ต้องทำให้คุณทั้งเครียด ทั้งอึดอัดใจ และก็โดยมากนั้น ศัตรูของคุณจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่า แก่กว่า สิบเจ็ด กันยายน ชาวราศีสิงห์ อาทิตย์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกัน และอีกสองวันก็คือวันที่ สิบเก้า ดาวพุธจะย้ายตามเข้ามา และชะตาชีวิตของชาวราศีสิงห์ในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้น เป็นต้นไป มันจะมีความผ่อนคลายได้มากขึ้น เมื่อเทียบกับช่วงต้นเดือน มันจะมีทั้งเรื่องกดดัน มีอุปสรรคเข้ามารุมเร้าคุณอยู่พอสมควร และต้องบอกเลยว่า สิ่งที่จะทำให้คุณจะทำให้ชาวราศีสิงห์ยิ้มได้ ร่าเริงมากขึ้น ในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้น ก็จะเป็นเรื่องของเงินทอง ผลประโยชน์ และก็การหารายได้ เพราะว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดาวพุธ ดาวการเงินของคุณทำงานได้ดี ดาวพุธจะโคจรเสวยมาตรฐานมหาอุดและเกษตราธิบดีในคราวเดียวกันค่ะ ดังนั้นชาวราศีสิงห์ท่านใดอาจจะยังรอเงินก้อนใหญ่ อาจจะรอผลกู้จากสถาบันการเงินใดๆ ในช่วงครึ่งเดือนหลัง ถือว่าคุณจะมีข่าวดีเข้ามากำลังจะได้รับในสิ่งที่หวังที่รออยู่กันค่ะ และยิ่งใครที่เป็นคนขยันขันแข็ง ทำมาหากิน ไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรค ก็นับว่าคุณกำลังจะได้รับผลแห่งการกระทำที่ทุ่มเท กันยายนนี้ค่ะ ชาวราศีสิงห์ คุณจะโดดเด่น ดวงดีในเรื่องของการเจรจา พูดจาก็จะเป็นเงินเป็นทอง ใช้ปากหาเงิน ก็จะมีความคล่องแคล่ว คนที่ทำมาค้าขาย ทำงานด้านสื่อสารด้านเอกสาร ก็จะสามารถทำเงินได้ดีมากเป็นพิเศษ เรียกว่าโชคทางการเงินจะมีเข้ามา จะหาเงินง่าย จะได้เงินเยอะค่ะ ส่วนดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนสุภะ จะยังโคจรเป็นลาภผลไปตลอดทั้งเดือนกันยายน จึงส่งผลดีกับชาวราศีสิงห์ในเรื่องของชื่อเสียง เครดิต ความสำเร็จหลายคนก็จะมีโชคลาภมาจากการติดต่อ การเจรจา จะมีโชคในเรื่องของออนไลน์ต่างประเทศ และก็ยังมีโอกาสจะได้รับทรัพย์สินชิ้นใหญ่ด้วย ไม่ว่าจะเป็นบ้าน รถ ที่ดิน อสังหาต่างๆนะคะ หรือในบางคนอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ซื้อ ขาย บ้าน รถ ที่ดิน ในช่วงนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีตุล จะมีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี จึงส่งผลดีเกี่ยวกับความมั่นคงของชาวราศีสิงห์ ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน และก็คนที่คุณที่มีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสังคม เจ้านายตรงนี้ก็จะช่วยนำพาโอกาส โชคลาภทางการเงิน การงานมาให้กับตัวคุณด้วยและก็ภาพรวมในเดือนกันยายนนี้ก็ต้องบอกว่า ดวงดาวบนท้องฟ้านั้น ชาวราศีสิงห์ก็ได้เปิดหนทางแห่งความร่ำรวยให้กับคุณแล้ว โชคลาภทางการเงินของคุณจะพุ่งถึงสุดขีด แล้วก็จะมีความมั่นคงเข้มแข็งมากๆ ในช่วงตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กันยายน ไปจนถึง ห้า ตุลาคม ช่วงนี้ก็ถือว่าเกณฑ์จะบังเกิดมหาโชคมหาลาภ จะลาภผลก้อนใหญ่ จะประสบความสำเร็จ ดังในการงานธุรกิจมีความก้าวหน้า หรือเราจะเรียกกันง่ายๆก็ได้ค่ะ ว่าดวงดาวทั้งหลายกำลังหนุนนำให้คุณได้ขึ้นแท่น ว่าที่มหาเศรษฐีคนใหม่ ชาวลัคนาราศีสิงห์ในด้านการงาน ดาวศุกร์ ดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีสิงห์นั้น จะโคจรอยู่ในตำแหน่งการเงินไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายน นั่นก็แปลว่าจะเป็นจังหวะเวลาที่งานสร้างเงินสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ หรือหลายคนคุณก็จะมุ่งมั่นขยันโฟกัส ทั้งในเรื่องของการงาน แล้วก็เรื่องของการเงินมากเป็นพิเศษ ในช่วงต้นเดือน กลางเดือน ก็ต้องยอมรับเช่นกันค่ะว่า คุณกำลังได้รับแรงกดดันมหาศาลจากดาวเสาร์ที่ทำให้ภาระการงานจะหนัก เหนื่อย หรือจะเต็มไปด้วยความเครียด ความกดดัน คนที่ทำงานประจำ จะต้องระวังเพื่อนร่วมงาน จะโยนความรับผิดชอบมาให้ หรือถ้าคุณต้องไปลงทุนทำธุรกิจใดๆ ก็อาจจะต้องเช็คประวัติของหุ้นส่วน ลูกค้าคู่สัญญาให้ดีนะคะ และเมื่อคุณเข้าผ่านพ้นในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนไปแล้ว ว่าดวงการงานของคุณจะกลับมาลื่นไหลได้อีกครั้ง ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เรียกว่าการงานจะมีความก้าวหน้ามากขึ้น หลายคนจะได้ขยับขยาย ปรับเปลี่ยนตำแหน่งงานที่เกี่ยวกับการประสานงานติดต่อเจรจา ก็จะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษ ส่วนคนที่ค้าขายที่ทำธุรกิจส่วนตัว ปากจะพารวย วาจาจะเหนียว ทรัพย์ยอดการค้าขายของคุณเป็นที่พอใจ แต่พอช่วงหลัง ยี่สิบเอ็ด กันยายน ดวงดาว การงานก็จะย้ายเข้าสู่ราศีตุล นั่นก็แปลว่างานจะกลับมาเยอะ กลับมาหนักอีกครั้ง หรือจะมีการเดินทางเข้ามา แต่ว่าทุกสิ่งที่คุณได้มุ่งมั่นตั้งใจทำ มันก็จะมาพร้อมกับความมั่นคง มั่งคั่งในชีวิตนะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภก็ต้องบอกเลยนะคะว่าในช่วงนี้จะไม่มีใครที่การเงินโชคลาภโดดเด่นได้เท่ากับชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ และในบรรดาผู้คนทั้ง สิบสอง ราศีก็ต้องยกให้คุณนี่แหละจะเป็นคนที่เข้าใกล้ความเป็นเศรษฐีมากที่สุด เพราะว่าตลอดทั้งเดือนกันยายน ทั้งดาวโชคลาภและดาวการเงินของคุณจะโคจรได้ตำแหน่งที่ดี และตรงนี้ก็ถือว่าเงิน จะเน้นเน้นโชคจะแน่นๆ แบบไม่ต้องสงสัย ในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วค่ะ ชาวราศีสิงห์ ดาวประจำตัวของคุณก็จะเข้าไปโคจรอยู่ในตำแหน่งการเงินด้วย ก็นับว่าจะเป็นจังหวะที่หยิบจับทำคิดอะไรก็จะเปลี่ยนเป็นเงินเป็นรายได้ พูดแล้วได้เงิน วาจาก็จะเหนียวซับเข้ากระเป๋า แถมโชคลาภก็จะมีเข้าหาบ่อยมากขึ้น ค้าขายก็จะดี จะมีกำไร และที่สำคัญ ดาวพุธ ดาวความสำเร็จของคุณโคจรพุ่งขึ้นไปเป็นมหาอุด นั่นก็แปลว่า ชาวลัคนาราศีสิงห์ หลายคนที่บุญถึง บุญพร้อม คุณมีเกณฑ์จะได้รับทรัพย์ รับโชค จะหล่นทับ จะได้เงินก้อนใหญ่แบบไม่คาดฝัน หรือแม้กระทั่งคนที่ไม่ได้ซื้อหวย ไม่ได้อยากเสี่ยงโชคใดๆ คุณก็ยังจะมีผลตอบแทน จากความขยันขันแข็ง จากการทำงานหนัก ในรูปแบบของทรัพย์สิน อสังหานะคะ และใครที่มีความตั้งใจจะซื้อบ้านจะซื้อรถได้ อยากจะมีทรัพย์สินเป็นของตัวเอง เดือนกันยายนนี้ถือว่าจะเป็นโอกาสที่คุณจะได้ครอบครองในสิ่งที่คุณคาดหวัง ในด้านของความรักความสัมพันธ์ก็แน่นอนค่ะ สำหรับในเดือนกันยายนนี้ พอหลายสิ่งหลายอย่างมันคลี่คลายได้ดีมากขึ้น ก็จะส่งผลให้บรรยากาศความรักของคุณจะอยู่ในจุดที่ไม่อึดอัดใจอย่างที่ผ่านมา แต่ที่นี่ค่ะ ชาวราศีสิงห์กลายเป็นว่า ดาวเสาร์กำลังจะถูกดาวราหูเล็งในช่วงต้นเดือนไป จนถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายน ตรงนี้ใครที่มีคู่มีแฟน เหมือนคุณจะต้องเป็นฝ่ายเสียเปรียบ เรียกว่าแฟนจะมีแต้มต่อ หรือจะเป็นคุณที่จะต้องเป็นฝ่ายที่ใจอ่อน ใจต้องยอมก่อนอยู่เสมอ จึงจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณไปต่อได้ ยังไงชาวราศีสิงห์ คุณจะต้องบริหารจัดการกับความสัมพันธ์ให้ดี เพราะว่าตัวของคุณเองในระยะนี้ คุณจะมีอีโก้ จะมีความไม่อยากเสียหน้าอยู่เหมือนกัน อย่างไรก็ตามตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนไปแล้ว ดาวศุกร์ก็จะย้ายไปเป็นปฐุมเกณฑ์ในราศีตุล ส่งผลให้เสน่ห์ในตัวของคุณจะแรงมากเป็นพิเศษ คนโสดยังไง ไปหาคนถูกใจในช่วงปลายเดือนก็ยังทัน ส่วนคนมีคู่มีแฟนก็เช่นเดียวกัน ปลายเดือนนี้ถ้าอยากจะรัก หรือว่าอยากจะเลิก ยังไงก็ถือว่าอำนาจนั้นกลับมาอยู่ในมือของคุณอีกครั้งนะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวัง ดาวเสาร์ที่โคจรถอยหลัง เลี่ยงลัคนาเกิดนั้น จะส่งผลในเรื่องของความเครียด ความกังวลใจหลายคน จะรู้สึกไม่มั่นคงปลอดภัยในชีวิตแล้ว ก็โดยเฉพาะในช่วงก่อนวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ตรงนี้ขอแนะนำนิดนึงนะคะว่า ตัวของชาวราศีสิงห์เอง พยายามใจเย็นๆ ใจร่มๆ อย่าได้อารมณ์เสีย เพราะว่ามันยิ่งจะทำให้คุณเกิดความรู้สึกแย่ๆตามมาได้ หรือหากคุณจะต้องใช้รถใช้ถนน ต้องไปพบเจอกับคนที่ขับรถไม่ดี ไม่มีมารยาท อย่างไรก็ต้องปล่อยผ่านไปนะคะ ด่าเขากลับแค่ในรถเราก็พอ อย่าได้ฝืนตามไปเอาคืน เพราะว่ามันจะทำให้คุณนั้นจะต้องเดือดร้อน หรือว่าจากเรื่องเล็กๆ จะกลายเป็นเรื่องใหญ่เอาได้นะคะ ในส่วนวันที่ชีวิตเกิดปัญหาโชคชะตาก็จะไม่อยู่ข้างเรา ได้แก่วันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด และวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนค่ะ ใดๆก็ตามการเงินหรือว่ารายรับที่กำลังจะเข้ามาในเดือนนี้ จะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณยิ้มได้นะคะ จะผ่อนคลายมากขึ้น มีโอกาสจะได้ใช้จ่ายเงินเพื่อซื้อความสุขใจ ความบันเทิงใจ และโดยภาพรวมนั้นกำลังจะสื่อว่าความหนักความเหนื่อย ความมานะ ความพยายามของคุณที่ได้ทุ่มเทมาตลอด มันก็ถึงเวลาที่กำลังจะย้อนกลับมา และตอบแทนให้ลาภให้ผล ให้คุณได้พบกับความสมหวัง ความมั่นคงในชีวิตนั่นเองค่ะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ Happiness Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านประสบสุข สมหวังในปรารถนาอันเป็นกุศลทั้งปวง มีตนเป็นที่พึ่ง ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบัน โดยเร็วพลันเทอญ สาธุ